อ่าสวัสดีครับก็ วันนี้ก็จะมา ขายไอ้คุกกี้รันนะครับ ก็เอาไปทั้งเมลเลยนะ ก็เวลสี่สิบเราก็มีเงินเท่านี้ถ้าสมมติใครเป็น Android นะครับก็เอาไปเท่านี้เลยถ้าใครเป็น iOS ก็ไม่ต้องห่วงครับก็นี่เลย ทุกตัวนะครับยกเว้นคาร์ดเอสนะครับก็คาร์ดเอสก็ใครอยากได้ก็ คาร์ดเอสถ้าเกิดใครที่ซื้อไปแบบไม่อยากได้คาร์ดเอสก็เติมเอาเลยนะครับ พอดีเพชรมันหายนะครับ นี่นะครับก็ทุกตัวไม่จำเป็นต้องไปทำหาเหวอะไรอีกแล้ว นะ เหลือสองตัวนี้ สองตัวนี้เย็ดเป็ดแม่งไม่ขึ้นไอ้เหี้ยช่างแม่งนะ นะครับ แล้วก็ คุณสมบัติแต่แดน โอเคนะ ไอ้เหี้ยนี่มันบวกไอ้ดอกใบไม้อันเนี้ย บวกเท่าไหร่มันก็ได้แค่สองครั้ง ฉะนั้นผมก็เลยบอกไปแค่เจ็ดนะครับผม ขอบคุณมากครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ